รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำไมต้องเป็นนาแปลงใหญ่บ้านโคกกลางตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะ <laughs> จะบอกให้
กลุ่มนาแปลงใหญ่
บ้านโคกกลาง
เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ
กลุ่มนาแปลงใหญ่
ตำบลบ้านตาด
เก้าสิบ กว่าแปลงใหญ่ข้าวของจังหวัดอุดรธานีเราต้องเลือกมาที่บ้านโคกกลางตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงเพราะเขามีคุณลักษณะจำเพาะที่มากกว่ากลุ่มอื่นๆ
กฎระเบียบที่เขาออกสมาชิกปฏิบัติตามให้ความร่วมมือไม่ใช่ว่าจะเป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่และกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนของชุมชนนี้มีความพร้อมมากๆจึงเป็นจุดที่น่าเอาเป็นแบบอย่างให้สำหรับกลุ่มอื่นๆ
สำคัญคือตัวของประธานและคณะกรรมการที่ร่วมกันทำงานเพื่อส่วนรวมจริงจัง
ใช้เสียงส่วนใหญ่นะ
เสียงส่วนใหญ่ครับปันผลปันหุ้นให้กับสมาชิกแบบโปร่งใสครับรายรับรายจ่ายปันผลเฉลี่ยคืนให้สมาชิกครับผมก็เงินก็ ส่วนที่เหลือก็ฝากเข้าบัญชีครับผม
อืมประธานก็เป็นต้นแบบให้เขาด้วย
ครับผมครับผม
กอบกับได้สมาชิกที่มีความเข้าใจในเรื่องการบริหารจัดการทุกด้านจึงออกมาดี
ไม่เฉพาะหมู่สามหมู่สี่ครับต่อไปเราจะ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามอย่างนี้ก็จะมาเข้าร่วมด้วย เราก็เลยเลยตั้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบ้านตาดครับเพื่อจะได้ ดำเนินการให้ควบคุมในตำบลครับผม
กลุ่มนาแปลงใหญ่
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าถ้าจัดการผลประโยชน์ของส่วนรวมดีผลประโยชน์ของสมาชิกก็ยิ่งได้ขอรับ
กลุ่มนาแปลงใหญ่ที่นี่
ดีดีดี
<laughs>
มามะคนสวยมาดูความรวยของชาวนาความจนไม่เคยเจอจ้าเพราะว่าข้าคิดแล้วทำลดทุนให้ต่ำที่สุด ช่วยฉุดกำไรสูงล้ำขอเพียงเรื่องราคารัฐบาลจ๋าอย่าให้ตกต่ำ
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจกลุ่มส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านโคกกลางตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงอุดรธานีดีจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้ไปต่อกันอีกตอนครับ ตอนสมุนไพรไทยเนวดายวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ที่นนทบุรีจัดอบรมให้ความรู้กับผู้สนใจตลอดเวลานะ <laughs> จะบอกให้
คนไทยยาไทยต้องอยู่คู่กับ
สมุนไพรไทย
ชุ่มชื่นใจ แม้นใครก็ต้องยินยอมว่ากลิ่นปรางช่างหอม
สมุนไพรไทยปัจจุบันนี้
ดังไปทั่วโล
วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ที่ไซม้าซอยเจ็ดอำเภอเมืองนนทบุรีจัดอบรมให้ความรู้กับผู้สนใจเรื่องสมุนไพรเป็นประจำ
สรรพคุณในการรักษานะครับอันนี้ก็จะสร้างความเชื่อมั่นเพราะนั้นจะเกิดการใช้ สมุนไพรทั้งภายในประเทศแล้วก็ส่งเสริมไปถึงตลาดต่างประเทศได้ด้วยครับ
สำคัญเพราะกระทรวงสาธารณสุขได้ใช้งบถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปีให้คนไทยหันมาใช้ยาไทยสมุนไพรไทยและการนวดแผนไทย
พี่น้องชาวประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับหันมาสนใจเรื่องสมุนไพรแล้วก็สนับสนุนวิสาหกิจชุมชนเล็กๆอย่างผมนะครับใช้สมุนไพรไทยครับผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ
เป็นวาสนาดีของประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีและประเทศไทยมีวิสาหกิจชุมชนอย่างไทยเฮิร์บเนี่ยอยู่ในอยู่ในนี้ครับ
ความรู้ตรงนี้น่าจะไปต่อยอดได้อีกเยอะค่ะ
สมุนไพรไทย
ไปได้ไปดีไปโลด
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าของดีที่เรามีอยู่ต้องฟื้นฟูขึ้นมาครับ
โดยเฉพาะที่
ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์นนทบุรี
ไปไหมหน้ามนละไปกับคำรณไม่นี่ ไปดูสมุนไพรดีๆน้ำเขามีผลไพร ดมก็ชื่นจิตอ่าหอมก็ชื่นใจต้องผลไพรเท่านั้น ผลิตที่ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์คุณภาพเลิศเลอสร้างสรรค์
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณสมุนไพรดีมีคุณภาพคือสมุนไพรไทยจงจำไว้ให้ขึ้นใจวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์เบอร์หนึ่งเรื่องนี้นะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรี
ดมก็ชื่นจิตอ่าหอมก็ชื่นใจต้องผลไพรเท่านั้น